มาดูวิธีแยกสี CMYK สำหรับทำลายสกรีนเสื้อผ้ากันนะครับ ก่อนอื่น เราต้องปรับให้เป็น CMYK ก่อนนะครับ ไปที่โหมดแล้วก็ CMYK อย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บไปที่ Channel นะครับ จะเห็นว่ามันได้มีการแยกสี CMYK ไว้ให้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเลือกตรงนี้นะครับ Split Channel นะครับ จะเห็นว่ามีการแยก แยกออกมาให้เป็นสี่อันนะครับ <coughs> ตอนนี้เราจะมาถึงขั้นตอนการทำเม็ดสกรีนนะครับ เพื่อนำไปทำบล็อก เพื่อนำมาสกรีนเสื้อผ้านะครับ ตรงนี้คือขนาดของภาพนะครับ ความละเอียด ผมจะใส่สัก สามร้อย นะครับ พิกเซลต่อนิ้วนะครับ โทษทีนะครับ ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น Half Tone ด้วยนะครับ Half Tone Screen อย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือขนาดของเม็ดสกรีนนะครับ ผมจะใส่ที่ สามสิบ นะครับ หลังจากนั้นปริ้นตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสีฟ้านะครับ อันต่อไปเราจะมาทำสีเหลือง สีเหลืองดูตรงไหนดูตรงนี้นะครับ Y Y ก็คือ yellow แล้วก็ทำเหมือนเดิมทุกอันนะครับ อันนี้ M M คือมาเจนต้านะครับ ก็คือสีบานเย็น ออกแดงๆนะครับ K นี่ก็คือสีดำนะครับ จะแทนสีดำเสร็จเรียบร้อยเราก็ปริ้นทั้งหมดนี้ออกไปทำฟิล์มเพื่อนำมาถ่ายบล็อกสกรีนได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ